สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักกันต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้มาบ้าน นะครับอาจารย์นะครับอีกท่านหนึ่งพอดีเจ้าของนกนั้นอ่าขอแบบแบบสงวนนะครับไม่ให้อ่าพูดคือพูดง่ายว่าไม่อยากออกกล้องเพราะว่า พูดไม่เก่ง <laughs> พูดไม่เก่ง ก็เลยให้ลุงข้างๆบ้านนะครับ อ่าที่เลี้ยงนกด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าวันนี้จะมีสูตรอะไรยังไงเซียนมาร์กนะครับพามานะครับอีกที่หนึ่งเป็นที่ที่เซียนมาร์กได้ มาเรียนรู้นะครับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงการต่อนะครับ ผมเชื่อว่า พูดง่ายๆเลยว่าคนที่เลี้ยงนกก็คือจะต้องมีครูบาอาจารย์นะครับที่ เราเข้าไปศึกษาหาความรู้ตรงนั้นนะครับวันนี้ก็ ไม่ได้คุยกับเจ้าของบ้านแต่ว่าลุงท่านนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็น อีกท่านตอนนี้ท่านก็ฝึกนกไปด้วยนี่ครับผมไปเจอท่านเลยครับสวัสดีครับลุงครับ
สวัสดีครับ
ลุงคุณลุงชื่อ
ลุงสุทิน
ลุงสุทิน
ครับ
ที่อ่าตรงนี้ อ่าหมู่บ้านอะไรครับเนี่ยตรงนี้ที่อยู่เนี่ย
หมู่บ้านท่าซิก
อะไรนะครับ
หมู่บ้านท่าซิก
ท่าซิกเอ่ออำเภอ
ท่ายาง
อำเภอท่ายางจังหวัดเพชร
เพชรบุรี
ครับผม ลุงเล่นนกมากี่ปีแล้วเนี่ยครับ
ตำบล ตำบลตะขอย
ถามถามนะครับย้อนย้อนความเดิม
ก็ ตอน ตอนหลังนี่มาเล่นยี่สิบกว่าปีอะ
อ๋อครับ
ยี่สิบกว่าปี
เล่นยี่สิบกว่าปีตอนนี้เห็นว่าไป ใส่นกไว้แล้วครับตอนนี้เป็นนกฝึกหรือว่าอะไรไง
นกนกฝึก
ออกกี่ครั้งแล้วครับนกตัวนี้
ออกเป็นสิบแล้วออกจากบ้านเนี่ย เป็นสิบครั้งแล้ว
อืม ครับ ติดเฉลยยัง
มันเป็น อย่างอย่าง
ยังไม่ติดเฉลยโอ้เดี๋ยวก็คงจะนั่นนะครับผมเห็นโอ้แบบ นกเยอะมากครับพี่น้องครับ ลุงเล่นนกมานี่มี วิธีการดูไหมครับอ่า
ก็ต้องมีนี่ดูดูแลดูหลายดูอะไรมัน
ยังไงบ้าง
ก็ดูสาย
สูตรเด็ดของลุงเลยสูตรเด็ดของลุงเลย
อ๋อสูตรเด็ดของลุงนี่มันก็พวกเฉลยมันก็คือว่า มันมีหลายอ่ะ
ครับ
มันมีลายมันมีแก่นขี้เหล็กนี่ สร้อยนี่อะไรนี่มันมีทุกหลายอย่าง
ครับ เอาง่ายๆเริ่มจากหัวเลยครับหัวเนี่ยนกมันต้องเป็นยังไงครับที่เราจะควรจะเลี้ยงเนี่ยหัวตั้งแต่หัวลงมาเลย
โอ้มันส่วนมากส่วนมากหัวนี่มันถ้าเป็นนกกุกเดียวมันก็จะ นั่นน่ะนะ พันนี้ถ้าสองกุกมันก็จะตัดตัดสามกุกมันก็จะตัดนะ
ครับครับครับ
เนี่ยมันมันมัน
อันนี้คือการดูว่านกกี่กุก
อ่า
อ่า
สามกุกมันจะตัดหัวสองกุกมันก็ตัด
สามกุกตัดหัวตัดหัวแบนๆนั่นเองพูดง่ายๆครับ
อ่า อ่าอ่า แล้วถ้าผายมันจะอยู่แต่ตามตามตาน้อยไงสามกุกอ่ะ
อ๋อหมึกสอนตา
อ่ามันก็ทิ่มเข้าตานี่นะ
อ่า ครับมันจะรอดนิดนึง
มันจะไต่ไต่น้อยหนึ่ง
หน่อยนึงแต่ไม่ได้รอดแต่ว่าลงข้างล่างนิดเดียว
ก็เป็นมุก อ่านิดเดียว
อันนี้คือนกสามกุก
สามกุก
ถ้าหลิวตันนะครับ
ทาริตันนี่ เขาว่ามันอยู่ใต้มันอยู่เป็นง่ามอ่ะ แต่ ลุงนี่เขาว่ามันเป็นง่าม ลุงมาทางนี้ขึ้นมาทางนี้อะไรเนี่ย
อ๋อเป็นง่ามคล้ายๆมันค้ำดวงตาไว้อย่างนี้แหละครับลุง
อ่า อ่าอ่ามันเป็นง่ามขึ้นไปเนี้ยเนี่ย
อ๋ออันนี้คือหลิวตัน
อ่าตัน
ครับ ทีนี้ปากเกี่ยวไหมครับปากนกเนี่ย
ปางนี่ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
ปากไม่เกี่ยว
บางตัวปากมันจะยาวเองบางตัวปากมันสั้นบางตัวหน้าก็สั้นบางตัวหน้าก็ยาว
ครับ อื
นกนะ
มครับ ทีนี้ลงมาที่ ทีเด็ด ลายคอทีนี้เม็ดลายคอเป็นไงครับ
หลายโคนี่ก็สุดแท้อยากใครจะชอบนะ สุดแท้เขาจะดู
แต่จุดของลุงดูต้องเป็นยังไงลายเม็ดคอเนี่ย
ก็ต้องดูมันหนาหนา
หนาหนา
อ่าสร้อยทองสวยๆสร้อยสร้อยดำสวยๆแตก ถ้าแตกแตกมากๆก็คือนกสวยปาก
นกคารมพูดง่ายๆสร้อยทองหมายถึงว่าเม็ดที่มันอยู่ล่างสุดมันจะออกแดงๆนะใช่ไหมครับอ๋อเขาเรียกว่าลุงว่าเรียกสร้อยทอง
อ่านกขลมอ่ะ อ่า เนี่ย สร้อยทองอ่ะสร้อยทองก็สีขาวๆนะอ่าสร้อยทอง
อ่า ไหนนะครับลุงเอา
แต่สร้อยดำสร้อยดำนี่สีดำ
ครับ
เนี่ย สร้อยสีดำดำนะสร้อยสร้อยดำนะ
ครับ
อ่า
มันจะต้องมีเยอะใช่ไหมครับลุง
อ่า มันจะต้องสร้อยแตก
อ่า มันช่วยในการดูนกคารมได้ไหมครับตรงนี้ได้เลยเนาะ
ๆได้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 
อ่าก็คือ
มันจะแตก ที่ว่าจุดของมันเนี่ยดำเนี่ยมันจะแตก มันจะแยกน้อยน้อยน้อยอ่ะ
อ๋อ คือตรงเส้นขนตรงคอมันเนี่ย
นั่นแหละ อ่า
มันจะเป็นแฉกใช่ไหมครับแตกอันนี้หมายถึงว่านกที่เป็น
อ่าอ่า ขลมอ่ะ
คารม
มันจะแตก
มันจะแตกเป็นแฉกเลยเห็นได้ชัดเจน
เห็นได้ชัดเจนอ่ะตาคนหนุ่มนะ
ครับ
แต่กตาคนแบบลุงนี่มองค่อยเห็นนะต้องใส่แว่น
อ่าครับจะแตกแฉกแบบนั้น
ต้องใส่แว่น
ครับเพราะว่าโดยปกติแล้วนี่เส้นหนึ่งนี่คือมันจะเป็นแตกแฉกปกติอยู่แล้วแต่ว่าบางตัวมันก็มองไม่เห็นแต่ตัวไหนที่เห็นชัดเจนคือจะมีบ่งบอกถึงเป็นนกคารมใช่ไหมครับ
อ่า อ่า อ่านกขลมนกขลม
อืมแล้วเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เกี่ยวไหมครับ อย่างเช่นเม็ด
ไม่เล็กไม่ใหญ่ไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เกี่ยวขอขออย่างเดียวคือไม่คือให้มันแตกตรงนี้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ให้มันดูแตกๆอ่ะ นกขลมอ่ะ
ครับอืม
แต่เป็นบางตัวก็เม็ดใหญ่บางตัวก็เม็ดเล็กนะ
ครับ
เม็ดเล็กมันก็แตกทำนกขลมอ่ะ
ครับ
มันก็แตก
แตกตรงนี้นั่นเอง
แตกตัวเนี้ยติดไว้นะ
ครับ ทีนี้มาตรงอ่าคอนี่สั้นยาวนี่ เราควรเลือกยังไงครับลุงสั้นยาวนี่เกี่ยวไหม
โอ้มันก็เกี่ยวกันนะนกคอสั้นคอยาวคอยาวนี่คือนกมันสวย เห็นมองไปเลยมันสวยไอ้คอสั้นมันจะอุดมันก็ไม่สวยก็เหมือน
ครับ ครับ แล้วแบบไหนควรจะเลือก
ต้องต้องนกคอยาว
สั้นยาว เล่นนกคอยาว
ๆคอยาวมันสวย
อืม
คอยาวแต่หุ่นต้องเตี้ย
คอยาวหุ่นเตี้ย
หุ่นต้องเตี้ย
ตัวตนนี่ต้อง
อ่าขาเคอเตี้ย
ยืนยืนต่ำ
อ่ายืนตามมายืนเตี้ย
อ่าแล้วก็หน้าอกเป็นไงครับต้องนูนไหมหรือต้อง
หน้าอกธรรมดาเหมือนกันนกนกเหมือนกันหน้าอก
อ๋อครับ
แต่มันจะเตี้ยกระสูงแค่นั้นแหละบางตัวก็ขายาว ตัวตัวสูงอะไรบางตัวก็ป้อม ขาเตี้ยพวกเนี้ยพวกเนี้ยเหมาะ
หมอที่จะทำนกต่อ
อ่าอ่าเหมาะที่จะทำนกโต มันมันรูปร่างนกโต
อืม ครับ แล้วทีนี้อ่าสนับปีกทีเนี้ยลุงเนี่ยอย่างเช่นนกตัวเนี้ย สนับปีกเนี่ยต้องถี่ไหมต้องห่างต้อง
สนับปีกไม่ต้องหาหาดีดี
ยังไงครับ อย่างเช่นตัวนี้ยังเป็นตัวนี้เป็นยังไงบ้างตัวเนี้ย
อ่าหาอ่า ตัวนี้ตัวนี้ดี สนับปีกอะ
มันคือยังไงมันถี่หรือว่ายังไงครับ
มันทีสิมันที
อืม
มันยัดมันนั่นนั่นหน่อยเงี้ย นับปีกหลายเลยมันสวยเนี่ยนกหลายสวย
ครับ ครับ อ่า อันนี้เป็นอาจจะยังไม่นิ่งนะครับพี่น้องครับอยากจะดูยากนิดนึง
อ่านี่ยังไม่ ยังไม่นิ่งยังไม่นิ่ง
ครับ สีนี่เป็นไงลุงสีนี่
สีนกมันเป็นพื้นบ้านด้วย บางที่ก็สีสีนวล
ครับ
บางที่ก็สีแดงแต่นี่จัดเข้านวล
ครับ ครับจะเข้านกสีเป็นสีโทนสีนวล
นก อ่าเป็นนกสีนวลเนี่ยนกแบบเนี้ย
ครับ อืม ครับ อันนี้ถือว่าสนับปีก
ถ้ารับปีใช้ได้เขาดีตัวเนี้ย
ครับ แข้งเป็นไงลุงแข้งนี่ต้องดูเล็กใหญ่ไหม
ต้องดูนก ส่วนมากเขาจะเล่นแข้งใหญ่ นกเล่นแข้งใหญ่
ครับ
นกแข้งเล็กนี่เขาว่ามัน มันก็ เหมือนกันทีนี้ว่ามันผิดแข้งใหญ่แข้งเล็กแค่นั้น
อืม ครับ มีวิธีดูนกคารมนอกจากลายเม็ดคอไหมครับ อย่างอื่นไหมดูอย่างอื่น
อย่างอื่นอย่างอื่นไม่มีไม่มีมีดูขลมนอกจากฟังเสียงเลย
ครับ ความหมานล่ะครับ ความหมานมีไหมนกเนี่ย
ความม่านก็มี ความม่านนี่ก็หลายกระดับปีกันแหละ
ดูยังไงครับผม
ก็ดูหลายมันดิ ดูหลายมันที่ลุงลุงดูก็ดูตะเกียบหลังมันใต้ตูด ขามเขียวนั่นน่ะ
คามเขียว
อ่าขามตูดขามเนี่ย
อ๋อ ที่ออกมาจากลำตัวใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
มาหาตูด มันต้องยังไง มันต้อง
มันต้องแบบนี้เลย
หึ
ห่างๆไปเนี่ยจากตูดอะ
จากตูด
มันมันจะเฉลย นกนะ
นกจะเป็นนกจับเฉลย
นกเฉลยมากเฉลยดีหมานหมานพูดง่าย
อ
นืกหมาน
ม ครับ อันนี้คือดูตรงตรงคามตูดมัน
ดูขามตูดแล้ว
ครับ อ่า แล้วทีนี้ อ่า การเล่นของนกเนี่ย ระหว่างนกคารมกับนกนกโล่งเนี่ย ลุงชอบแบบไหน
คนเขาก็ต้องชอบผลม นกนะ ชอบผลมกันนั่นแหละ
ครับ
ทีนี้เราได้หมามันไม่บางตัวมันก็ไม่มีขลมนะ
ครับ
ธรรมดา
แต่มันหมานก็มี
หมานก็มี
อ่า
หมานบางตัวมันหมานเลยนะ
ครับ
ไม่ต้องเกี่ยวขลมอะ
ครับ
มันจะหมานมันเอง
ครับ
แต่ว่าขลมเนี่ยมันฝังแล้วมันเพาะ
ครับ
มันเพาะหูอะ ฝังขลมนะ
ครับ แต่ลุงก็ชอบนกแบบไหนนกคารม
นกขลม ก็นกขลมนั่นแหละไอ้นกหูมากอะไรวะเนี่ยมันก็ชอบกันนะ
เอ่อ ครับ
นี่
อันนี้คือ เซียนรุ่นเก่าที่เขาชอบกันเล่นกันใช่ไหมครับ
ใช่
อืม ทีนี้ลุงมี อ่า ยาดีไหม ยานกเนี่ย ได้ทำบ้างไหม
ยาไม่ ยาไม่มีนะ ยามันมีก็ยา มันหายากมัน หายากจัด
ยังไงหายากยังไงครับ อย่างอย่างเช่น
ที่ลุงเคยเล่นอยู่คือยามผสมขนมขน
ยาผสมกับนมคน คืออะไรครับบอกสูตรได้ไหมครับ
ผสมขนมขนที่นี่มันมันต้นมันก็ บอกไม่ถูก หายาก
มันชื่อว่าต้นอะไรครับพอจะรู้ชื่อไหม
ชื่อก็จำได้แต่ว่าต้นนั้นต้องไปดู ต้องไปดูต้น
มันเป็นเป็นยาเกี่ยวกับอะไรครับยาคึกยาแก้นกป่วยหรือยังไง
มันเป็นยานกเสียงเสียงเสียงว่างอ่ะพูดง่าย แต่มันจะคึกพอนกพอเสียงเสื่องมันว่างก็จะมันจะดีเอง
อืมเกี่ยวกับนกคึก
อ่า
เป็นยาคึกนั่นเองเป็นผสมกับนมของของคน
ของคนแต่คนเนี่ยเขาจะไม่ให้นมแล้วนอกจากเมียเราหรือน้องเราอะไรแบบนี้ก็จะให้
อ๋อ
มันหายาก นอกจากเมียเราเอง หรือน้องเราอะไรแบบนี้
ครับ แต่คนอื่นเขาไม่อยากให้
เขาไม่ให้หรอกเขากลัวจะเอาทำอะไร
อืม อ๋อเขากลัวไปทำอย่างอื่นมากกว่าถ้าคนไม่รู้จักกัน
อ่าให้
นั่นนะครับก็จะได้อ๋ออันนี้คือเป็นยาคึก
เขา
แต่ยังไม่รู้จัก
ยาคือ
พูดง่ายว่ายังหาไม่ได้ต้นไม้เนี่ยต้น
ยังหาไม่ได้ แล้วก็เขาให้มาอีกชนิดหนึ่งจำไม่ได้เขาให้มาเลยนะยา มันมีใบอะไรมั่งมันก็จำไม่ได้
จำไม่ได้อีก
จำไม่ได้
หน้าตัวนี้ยังยังมีอยู่ไหมครับยา
ยาไม่มีไม่ได้ทำเลยอ่ะ
ไม่ทำเลยโอ้
ตอนนี้ก็ก็ธรรมดาก็กินยาตลาดเหมือนกัน
ครับ ยาตลาด
อ่า
อย่างเช่นอะไรครับ
บำรุง เช่นบำรุงยาบำรุงอ่ะ เราให้มันกิน
อ๋อต้องให้ใช่ไหมครับส่วนลุงนี่ให้ใช่ไหม
ให้ให้
แล้วให้ยังไงเวลาให้นี่ให้
แต่ใส่น้ำอ่ะ
ใส่ในน้ำ
ใส่ในน้ำ
กระบอกน้ำ
ยาบำรุงใส่น้ำ
อ๋อ
หรือจะหยอดมันก็ได้จับหยอดทีนี้พอจับนกมันเข็ด
อ๋อหมายถึงว่าไม่จับถ้าจับนกมันเข็ด
นกมันเข็ดเนี่ยเวลาเราใส่แล้วเอาน้ำน้อยๆเนี่ย หยดไปหยดสองหยดสลิงบีบหยดสองหยด
ครับ
กินสักสี่ห้าวันก็
อืม ก็
ก็ดี
คึกก็อะไรหรือเป็นยาถ่าย
อ่ายาถ่ายระบายมันในตัวนั่น
ใช่ไหมครับ อืม ครับ ในการดูนกอายุนี่ลุงมีวิธีดูไหมตัวนี้ว่าโอ้นกนกตัวนี้อายุเยอะแล้วอะไรแบบเนี้ย
มีมี
ดูดูยังไงครับ
ก็ดูแข้งดิ ดูแข้งมันอะ
อ๋อดูแข้งแข้งจะเป็นยังไงครับดูนกอายุ
พอนกเก่าๆมากๆแข้งมันจะเป็นเกล็ดขาวอะ แข้งมันจะ
เกล็ด
ออก
จะแห้งเลยใช่ไหมครับ
ขาว แข้งมันพุก
อืม
แข้งมันจะพุก
ครับ
ถ้าว่าแข้งเขียวๆแข้งเป็นแดงเขียวๆนี่มันนกนุ่ม
แดงแดง อ่าครับ
อ่า ถ้าแข้งพุกๆเนี่ย มันเป็นนกเก่าอะนกอายุ
อืมครับอันนี้คือดูตรงแข้งตรงเดียวเหรอครับดูอย่างอื่นไหมสีอย่างเงี้ยสี
มันก็มีสีเสือมันก็จะเหมือนกันเหมือนกับขนแกละเพราะขนแกก็ มักขมอมหมดนะยังยังลุกนี่มันเดียวเลย
ครับผม ลุงทำมาเนี่ยเป็นไหมทำเองไหมทำมาเนี่ยทำมีสูตรในการทำไหมการ
ทำเองทำใจเอง ไม่มี
ลุงไม่มีสูตร
นี่พระเนี่ยต้องบ้านนี้ต้องเขานี่
อืม เขาจะมีสูตร
ลุง ลุงทำใช้เอง
อ๋อลุงใช้เอง
อ่าใช้เอง
ครับ อืมครับนี่แหละก็คือ ถือว่าเราได้ประสบการณ์นะครับจากคุณลุงนะครับที่ท่านได้เล่านะครับให้เราฟังนะก็ถือว่า เป็นอีก ประเด็นหนึ่งนะครับที่ เราได้รับประสบการณ์จากท่านนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับคุณลุงวันนี้นะครับที่ให้ความรู้ครับตอนนี้ก็ใส่นกไว้อยู่
ครับ ครับ
ไม่ใช่ติดแล้วแหละครับตอนนี้
ติดญี่ปุ่นหรือเปล่าก็ไม่รู้
<laughs> โอ้อย่างนั้นไม่ดีอะครับ
ไม่ดูเลย
อย่างนั้นนะจะต้องเป็น นกเขาแหละเนาะ <laughs> นกเขาแก่ป่าไม่เอาแล้วลุงปีกแดงไม่เอานะ
ดีแดงไม่เอา
<laughs> เอาไว้วันนี้ครับก็เช่นเคยครับผมต้องขอบคุณคุณลุงอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้ความรู้วันนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านจะมาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้กับคุณลุงครับขอบคุณมากครับคุณลุงครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผมก็ มองมาเห็นกรงใบนี้พอดีครับก็คือนี่แหละครับสูตรที่ อ่า กันนะครับนก ขึ้นนะครับนอนนะครับกระปุกอาหารนะครับโดยใช้ไม้นะครับนี่แหละนะพอดีมีตัวอย่างพอดีครับพี่น้องครับ อ่าก็เลย อ่าถ่ายให้ดูนะครับผมนี่แหละคือมันขึ้นไม่ได้ก็คือจิ้มลงไปนะครับใน ในกระปุกอาหารเลยนะครับเนี่ยก็ขึ้นเกาะไม่ได้นะครับผมแล้วก็กันเขี่ยได้ด้วยนะครับตรงนี้แล้วก็ที่ที่คือที่สำคัญคือ กันนกนะครับไป ถ่ายไปอุจจาระใส่ ข้าวใส่อาหารนะครับนี่แหละทำแบบนี้นะครับป้องกันได้ นะครับถ้าท่านไหนมีปัญหานกไปเกาะนะครับกระปุกแล้วก็ ขี้นะครับ ใส่ลงไปใน กระปุกอาหารนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่คืออีกหนึ่งสูตรนะครับที่ผมไม่ต้องทำให้ดูก็คือมีตัวอย่างแล้วนะครับประมาณนี้เลย นะครับ